ค่ะวันนี้เราจะทำเป็นน้ำโซดาค่ะ ขนมปังใส่น้ำโซดา โซดาตาสิงบ้านเราละค่ะที่ผสมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะไม่ต้องกลัวสูตรนี้เราได้ไม่ต้องกลัวค่ะมีน้ำมั่วเอาสวัสดีค่ะวันนี้มาชวนทำขนมปังสูตรเร่งด่วนนะคะขนมปังโซดาเพราะว่า ลูกชายมีนาอยู่ๆก็อยากกินขนมปังขึ้นมาแล้วมันดึกแล้วไง มีนาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยใช้สูตรนี้ขึ้นมาใช้น้ำโซดาทำดูนะ เนี่ยค่ะมีนาก็เลยใช้น้ำโซดาทำนะคะแล้วก็มีเทคนิคการขึ้นรูปนิดหน่อยค่ะไปเจอมาจากคนตุรกีนะคะ อยากให้ทุกคนลองบอกเลยมันนุ่มมากนุ่มอย่างเงี้ย ปังตัวนี้จะเป็นขนมปังเบสเลยค่ะก็คือ จะใส่ไส้แบบไหนก็ได้ดูความละมุนดิ มีนาบอกเลยนะมีนานวดไม่เกิน5นาทีตัวเนี้ยได้แบบนี้ เทคนิคนี้ทำยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ อยู่ๆลูกชายก็มาบอกว่าแม่ ทำขนมปังให้หนูกินตอนเช้าหน่อย เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะตอนนี้ สามทุ่มครึ่ง แล้วนะมีนาจะเสร็จกี่โมงก็เลยต้องใช้ตัวช่วยนะคะวันนี้เราจะทำเป็นน้ำโซดาค่ะ ขนมปังใส่น้ำโซดา นวดน้อยนุ่มนาน น้ำโซดาครึ่งถ้วยตวงไม่ชั่งให้นะวันนี้ โซดาตาสิงบ้านเราละค่ะที่ผสมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะหรือว่าน้ำแร่ก็ได้นะคะน้ำแร่อัดแก๊ส นมอุ่นนะคะครึ่งถ้วยตวง ทำเร็วๆนะวันนี้ น้ำมันพืชค่ะใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะเศษ1/4ถ้วยตวงใช้น้ำมันปาล์มก็ได้ เร็วไปไหนใช่ไหมไข่ขาว1ฟอง เบอร์2ด้วยค่ะมีนาออกมาจากตู้เย็นเลย จะใช้ไข่ทั้งฟองก็ได้แพ้ไข่ไม่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ ไข่แดงอ่ะเก็บไว้ ทาหน้าขนมปัง เอาออกไปครึ่งนึงอีกครึ่งนึงใส่มันลงไป เนี่ยออกไปครึ่งเดียวนะ ตามสเต็ปค่ะ แม่บ้านขี้งก น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนชาแล้วนะ2 3 4 5 5ช้อนชามีนาจะให้เขามีรสชาตินิดนึงค่ะแล้วก็เกลือค่ะ เกลือ1ช้อนชาเกลือป่น ใส่ลงไป ไม่ต้องกลัว สูตรนี้เราได้ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะมีน้ำมั่วเอา คนให้น้ำตาลละลายนะคะ กับไข่ ผสมกัน เสร็จแล้วเราจะมาเทใส่อ่างผสมค่ะวันนี้มีนาจะใช้ Instant Dry Yeast ค่ะเพราะฉะนั้นผสมไปกับแป้งได้เลย ใครใช้เป็น Active Dry Yeast นะคะ Proof Yeast ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือแป้งขนมปังก็ได้ตักหลวมๆใส่ลงไป1แล้วนะ 2แล้วนะ เสร็จแล้วเราจะใส่ยีสต์ ตอนนี้มีนาใช้ยีสต์ซองนี้ค่ะ ซองสี น้ำเงินซองเล็ก เพราะว่าซองใหญ่อะมันขึ้นราคา ก็เลยไม่ใช้ ใส่ไป2ช้อนชา 2ช้อนชานะคะ สำหรับยีสต์ตัวนี้ผสมกับแป้งได้เลย ยีสต์ซองใหญ่เนี่ยเขาขึ้นราคา มีนาก็ยังชั่งใจอยู่ว่ามีนาเนี่ย จะขึ้นราคาดีไหม หรือจะหยุดขายก่อนดี ขายเป็นห่อเล็ก อันนี้2ถ้วยตวงนะคะ ยังไม่ได้ นี่ถ้วยตวงที่3นะคะ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็นวดค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดนะคะ ให้แป้งเขาเข้ากันนั่นแหละ ประมาณ5นาที นวดมือ5นาที นวดเครื่องก็ถ้านวดได้นะคะ แนะนำให้นวดเป็น10นาทีไปเลย แล้วแป้งเนี่ย ดูเนื้อแป้งเป็นหลัก ใครไม่มีน้ำโซดานะคะ เปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตได้ เพราะว่าตัวพวกนี้เขาจะเป็นทางลัดช่วยให้ขนมปังนุ่ม ใส่ไป3ถ้วยตวงเลยค่ะ แล้วก็นวดนะคะ นวดจนแป้งเขาเข้ากัน นี่คือแป้ง3ถ้วยตวงนะคะ มีนาก็นวดสักพักหนึ่งแล้วเหนื่อย พักค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคพักแป้ง5นาทีแล้วมานวดต่ออีกรอบนะคะ ให้แป้งเขาคลายตัวนิดนึงก่อน ไม่ไหวติดมือ ติดมือแล้วสะเทือนใจ พักแป้ง5นาทีค่ะ พอเราพักไว้5นาทีแล้วนะคะ เขาก็จะแบบว่าจะมีความ ยืดหยุ่นขึ้น นี่คือเวลามีนาขี้เกียจนวดแป้งนะ มีนาจะทำแบบนี้ มีนาใส่ไป3ถ้วยตวงแล้วใช่ไหมมีนาจะใส่ไปอีก1ช้อนโต๊ะ เพื่อที่จะได้รวบแป้งเขา แป้งจะได้ไม่ติดมือ จะได้ไม่รู้สึกท้อใจ นวดค่ะ นวดในอ่างแบบนี้ก็ได้ เอามานวดกับเคาน์เตอร์ก็ได้ นวดประมาณ3นาทีอะค่ะ 3-4 นาทีเห็นไหมแป้งเขานวดง่ายขึ้น ใช้แป้งขนมปังได้นะจ๊ะ แป้งเค้กเพียวๆใช้ไม่ได้นะ หรือเราจะใช้แป้งขนมปังผสมแป้งเค้กก็ได้นะคะ ที่เมืองไทยมีขายไหมเนี่ย กะละมังแบบเนี้ย แล้วที่มีฝาปิดแบบเนี้ย มีขายไหมเอ่ย ถ้ามีก็ไปซื้อกันมาค่ะ ง่ายๆ ที่ตุรกีมีเยอะเลย ไม่แพงด้วย อะค่ะ เนี่ยมีนาก็นวดให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ให้ได้เนียนๆประมาณ 3-4 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักแป้งค่ะ พักแป้งในอ่างแบบนี้แหละ อาจจะโรยแป้งนิดนึง กันติด พักไว้ค่ะ ให้เขาขึ้นเป็น2เท่า อาจจะ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ คือแล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศของแต่ละประเทศนะ พักแป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอเราพักแป้งเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งกันค่ะ ตัวนี้มีนาไม่ใส่ไส้นะคะ เพราะว่า มีนาจะเอามาทานกับ หลายๆอย่างอะพูดเลย ทายงทาแยม ทานกับไข่คนหรืออะไรพวกนี้ได้นะคะ มีนาก็จะพับแบบนี้ ม้วนเป็นกลมๆก่อน แบ่งแป้งเป็นกี่ก้อนวะ 12 ก้อนนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ คือถ้าสมมุติว่าใครอยากใส่ไส้อย่างสมมติไส้สังขยา ไส้ช็อกโกแลต เราฉีดไส้ได้ค่ะ เราทำเป็นกลวงๆแล้วฉีดไส้ได้ ตัวพวกนี้นะคะ เราก็ก่อนขึ้นรูปแล้วก็คลุมพลาสติกเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเขาแห้ง ส่วนตัวนี้เราก็มาขึ้นรูปเลย รีดก่อนค่ะ อยากใส่ไส้นะคะ ใส่นะคะ มีนาไม่ใส่จ้า มีนาก็จะม้วนเขาแบบนี้ ม้วนธรรมดานี่แหละค่ะ เก็บตะเข็บธรรมดา นี่นะคะ เห็นได้ไหมคะ มีนาพยายามหาสีได้แบบว่าไอ้นี่แล้วนะ นี่คือได้นะ เอาได้เนี่ยค่ะ มัดหลวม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  เอาได้ค่ะ มัดหลวมๆแบบนี้นะ นี่ แบบนี้นะคะ คือมีนาไม่มีด้ายเส้นใหญ่ ใช้ด้ายเส้นใหญ่ก็ได้ มัดหลวมๆ แล้วก็ขมวดปลาย แค่นี้เองค่ะ แล้วก็เอาไปวางบนถาด นะคะ มีนาก็ม้วนเขา เห็นไหม ตรงปลายเนี่ยเราจะรีดให้แบบบางๆเลย แล้วเราก็ม้วน ม้วนธรรมดา ม้วน เนี่ย ม้วนแบบเนี้ย ธรรมดา เท่านี้เอง เนี่ยให้ได้แบบเนี้ย เสร็จแล้วค่ะ เป็นหนอนเลย หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราคลุมพลาสติกไว้แบบนี้นะคะ พักแป้งให้เขาขึ้นเป็นเท่าตัวครึ่งหรือ2เท่าตัวนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทาไข่อบได้เลยจ้ะ ไข่แดงค่ะ ใส่นมไปหน่อยนึงค่ะ 1ช้อนโต๊ะ ไข่แดงผสมนม เนื้ออืดแบบนี้ ทาไข่แดงผสมนม อันนี้มีนาจะอบสีเข้มเลยนะ มีนาไม่อบสีอ่อนนะ มีนาเห็นคนตุรกีทำออกมาสวยดีนะ ลองทำดู ลายแปลกๆ อบนะคะ ไฟ 180 องศาค่ะ ไฟบนล่าง มีนาไม่เปิดพัดลมนะ ใครจะเปิดพัดลมก็ได้ค่ะ จนสีเนี่ยเข้มๆสวยๆเลยเท่านั้นเอง เสร็จแล้วค่ะ อบ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรา นี่เป็นไง สวยงาม เราก็ดึงด้ายออกนะคะ แบบนี้ คือเราต้องจำลายของด้ายเราให้ได้นะ อย่าฉวัดเฉวียนค่ะ เนี่ย ด้ายเนี่ยใช้เส้นใหญ่ก็ดีค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ค่อยๆดึงเขาออกแบบนี้ เขาก็จะได้เป็นแบบ รูปร่างแบบนี้ ไม่ไหวแล้วจะฉีกให้ดูก่อนไปนอนแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ขนมปัง นะ ดูความแบบ เอาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ จะไปนอนแล้วค่ะ ทำตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่ง เสร็จตี 2นุ่มจริง เป็นไง ขนมปังโซดาค่ะ